มาครับวันนี้ กินข้าวกับมาม่าผัดครับ <laughs> เป็นเด็กชอบกินนะตอนอยู่วัด อร่อยแล้วเมนูเนี้ย ถ้าใครเคยทำกินส่วนใหญ่จะต้มมาม่า ของผม ต้มก็กินมาแล้ว ลองผัดดู อร่อยดีครับอีกรสชาตินะ มาครับกินด้วยกัน เอาเรื่องอยู่ ได้ เมนูนี้บ้านผมทำกินบ่อยครับ เด็กๆชอบกินครับ ประหยัดด้วย แต่ผมเป็นคนที่ กิน อะไรก็ช่างต้องมีข้าวเลย ถ้าไม่มีข้าวแล้วผม รู้สึกมันไม่อิ่ม ไม่รู้เป็นเหมือนผมเปล่า พี่ๆเพื่อนๆมาครับ ต่อเมนูนี้อร่อยมาก ผัดใส่ไข่ คือกินประมาณนี้หน่อย แต่ลูกสาวใบบัวไม่ค่อยชอบกินลูกชิ้นเท่าไหร่ ชอบกินแต่ผัดใส่ไข่ กินไข่เจียวทอดไข่เจียวอย่างเดียว ห้ามผสมกับตัวอื่นคนนั้น ผสมอย่างอื่นแล้วกินไม่เป็น ไหนลองมากินคำใหญ่ดู คำนี้ เต็มที่ ไป อร่อยมาก ลองไปทำกันดูครับ ที่บ้านใครมีมาม่าหรือเปล่า ไม่ต้องมีก็ได้นึกหิวก็ ทำกินได้ครับอร่อยดี เมนูง่ายๆครับ กินต้มมากครับ ลองกินผัดดู รสชาติมันจะ คนละเรื่องเลย แต่รสก็คนละเรื่อง สำหรับคนที่ชอบกินมาม่าครับ ผมไม่มีอะไรกินผมก็มาม่ากับไข่ ตั้งแต่ลูกเป็นเด็กจนตอนนี้โตกันหมดแล้ว กินแต่แบบนี้นะครับ แต่เมื่อก่อนดีหน่อย แต่ปลากระป๋อง แต่ตอนนี้ไม่มีปลากระป๋อง ก็เลยผัดใส่ไข่ ไข่ครับ ไปเจอกันใหม่ครับ ฝากติดตามคลิปหน้าเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ผมกับลูกสาวก็ฝากกดถูกใจ กดแชร์ กดด้วยนะครับ ครับผม วันนี้ก็ขอตัวกินข้าวครับ สวัสดีครับ